นกพิราบเมื่อเช้าโดนแมวกัด ปีกเลือดไหลเยอะทีเดียว ก็เลยไปหากรงมาให้ ขาดอิสระภาพแต่ว่าจะมีชีวิตที่ยืนยาวออกไป ตอนแรกก็ตื่นเต้น เข้าไปอยู่ในกรงก็ดิ้นหน่อย ตอนนี้ให้ข้าวให้น้ำ กินข้าวหมดไปเยอะทีเดียวด้วยความหิว นี่ก็ให้ไปใหม่ก็เริ่ม เริ่มกินได้อีก บางอย่างไม่มีอิสระภาพ แต่ก็มีชีวิตรอด น้องเริ่มแข็งแรงดีแล้ว หลังจากโดนแมวกัดมา ถ้าไม่ช่วยไว้ก็คงจะตาย เพราะว่าไม่สามารถบินได้แล้ว ปีกด้านขวา เนี่ยไม่สามารถจะบินได้แล้วมั้งตอนนี้ปีกด้านขวาตกลงมาแล้ว ตกลงมาเลยนะ ส่วนปีกด้านซ้าย ปีกด้านซ้ายยังดูดีเหมือนเดิม น้องมาวันแรกจะเหงาเหงาเฉาเฉาหน่อย วันนี้คอเริ่มลอกแรกลอกแรกแล้ว ตาเริ่มมอง ตาสดใสมากขึ้น ข้าววันแรกให้กินข้าว ข้าวสวย วันต่อมาก็มีอาหารเม็ด อาหารเม็ดรู้สึกว่าเม็ดมันจะใหญ่ เพราะว่ากินอาหารเม็ดกับปลา นี่อาหารปลาด้วยเลยเม็ดจะใหญ่ แต่ว่าเมื่อวานนี้ให้ไปเขากินหมดเลย น้องเขากินหมด นะมีน้ำให้ กรงดูจะเก่าไปหน่อย เพราะว่าเป็นกรงของวัดสวนแก้ว แต่ก็เอาพออยู่ได้ ให้มีชีวิตรอดปลอดภัยไปก่อน เขาบอกว่าน้องอ่ะหยิ่ง พูดอะไรก็ไม่ยอมพูดด้วย ได้แต่มอง แต่น้องเริ่มรู้เรื่องมากขึ้น ใช่ไหม น้องเริ่มรู้เรื่องมากขึ้นใช่ไหม อ่ะ น้อง นะ น้องฟังนะ น้องจะงงงอะไร มาวิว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 อะไร <laughs> นะนี่ฮะ เราจะรีวิวให้ท่านดูนะ น้องอ่ะช่วยกันตั้งชื่อหน่อย นะ น้องจะชื่ออะไรกันดี